อันนี้ก็เป็นแบรนด์ชื่อแบรนด์ว่า ZANE หรือเปล่า ZANE ZANE นะครับก็แพ็คมา หนามาก โอเคฮะ มี ฟองน้ำกันกระแทกแล้วก็กระดาษขาวกระดาษอ่อน นี่ อันนี้ก็จะประมาณนี้ มีไฟมีแบบลาย Thunder ประมาณนี้ฮะแล้วก็จะเป็นตัวโลโก้เป็นบล็อกเล็กๆตรงนี้ นะ ก็เปิดออก ป้าบ เจอกับโปสเตอร์หนึ่งกล่องแม่งก็สวยเลย กล่องสวยมาก นี่แกะกล่องก็จะออกแบบนี้วับ ไว้ นี่ โอเคฮะเราก็จะได้โปสเตอร์มาหนึ่งสวยมาก แกะออกวับ ได้โปสเตอร์มาหนึ่ง ลายมังกรคู่ฮะ มีเขียนคำว่า ZANE แล้วก็ Collection 1 กับ
Nope.
เป็นไงดีวะ
Nope.
มันอ่านไม่ออกอยู่ดีกล้องมันกลับอะ Collection 1 นะครับ ประมาณนี้สวยมากเฮ้ยใครวาดวะ พูดถึงตัวเสื้อ กล่องปิดไปปราบ ป้าบกล่องสวยมาก กล่องใหญ่ ใหญ่ในระดับหนึ่งเลย ถุงให้เป็นถุงซิปเหมือนกัน แล้วก็สกรีน ZANE สกรีนสีดำ เปิดปั๊บออกมา ลายแม่งโคตรเต็มบอกเลยจัดเต็มมาก นี่เป็น มังกร ไฟ มังกรไฟสู้กับ มังกรสายฟ้ามังกร Thunder กับมังกรไฟ สู้กันสวยจริงว่ะ เนี่ยลายนี้มันสวยมาก ไอ้สกรีนจีจริงบอกเลย สกรีนดีจัดๆสวยว่ะ สวยมาก สกรีนสวยมาก สกรีนสวยจริงตัวนี้แม่งสกรีนสวยมากจริงนะ นี่ ด้านนี้ก็จะเป็นมังกรแฝดมังกรคู่ นี่ ยึดเค ในกล้องมันก็สวยเลย ตัวจริงก็สวยนะ สวยมาก ยึดรู้ มองเต็มๆรอบหนึ่งฮะ โอ้ โอ้โหลายเต็มเต็มจัดจัด นี่ฮะ โอเคฮะ โดยรวมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วกันอีกคลิปถัดไปหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมจะให้เป็นคะแนน 1-5 แล้วกัน เพราะว่าก็อยากจะแบบแสดงความคิดเห็นอะไรประมาณนี้ ก็เพื่อนๆคิดตัวเนี้ยว่าไงก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ มันก็จะมีมาใหม่เรื่อยๆแหละ เพราะว่าแบรนด์ใหม่เยอะมากแบรนด์ใหม่แบรนด์ใหม่เยอะจริงๆ เยอะมากบางทีเหี้ยแม่งตามก็ตามไม่ทันเกือบจะทุกตัว คือออกมาเป็นแบบ เกือบตอนนี้ก็น่าจะเกือบแบบ เกือบ50แบรนด์แล้วจริงๆ เยอะมากก็เพื่อนๆแบบอยากให้แกะตัวไหนก็แบบว่าอยากให้แกะกล่องแบรนด์ไหนหรือแบรนด์ใหม่ๆแบรนด์ไหนอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์มาได้ ถ้ามันโดนใจผมผมก็จะ ซื้อมัน ถอยมันมาแกะกล่องให้ดูกันนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรละ แต่ลายสวยจริง เต็มมากเต็มจัดๆบอกเลย ดูดิ ชอบมาก ตัวนี้ก็ชอบอีกไอ้เหี้ยไม่มีตัวไหนไม่ชอบเลยบอกเลยนะโดยรวมก็ประมาณนี้ไอ้เหี้ยโดยรวมหลายรอบชิบหายเลย ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
วับ